คือก็พวกเราก็พยายามสุดความสามารถค่ะกับซีซั่น2
อืม
นี้นะคะก็
อืม
จากความสำเร็จของซีซั่นแรกเราก็แรงกดดันมหาศาลอยู่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าพวกเราทีมงานนักแสดงคนเต็มที่แน่นอนค่ะ
เออ อืมตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่เมย์ในการถ่ายทำ
ถ่ายทำเหรอคะ เหลืออีก 4 คิวกี่เปอร์เซ็นต์ดีอะคะ
เออ
อ่า
ใกล้เสร็จแล้วเอาพี่มิวพี่กราฟเป็นไงบ้างคะวันนี้เป็นซีนอะไรคะ
ใช่
อุ้ย
วันนี้เป็นซีน บวชครับผมก็จะเป็นไทป์บวชครับในเรื่อง
ครับใช่ครับผม ก็เมื่อกี้ก็ถ่ายไปเสร็จไปแล้วสามสองซีนสองซีน
สองซีน
สองซีนได้เยอะเลยครับทุกคน
เป็นซีนประทับใจเลยใช่ไหมครับวันนี้
ประทับใจหรือเปล่านะ
ครับต้องรอดูครับ เพราะเราก็อยากเห็นเหมือนกันว่า ถ้าเกิดคนเยอะขนาดเนี้ย มันจะออกมาเป็นยังไง
อ่า
กดดันไหมคะสำหรับซีซั่นนี้เพราะว่าซีซั่นแรกแบบกระแสตอบรับดีมากๆเลย
โหกดดันไหม ผมว่าผมไม่กดดันครับเพราะว่าแฟนๆทุกคนอะรอสนับสนุนพวกเราอยู่ทุกคนเลยครับผมแล้วก็แต่สิ่งที่กดดันคือน่าจะเป็นเรื่อง character นะใช่ไหม
ใช่ใช่ ก็เหมือนกับว่าในซีซั่นเนี้ยตัว character ของ TharnType มันก็จะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ค่อนข้างแตกต่างจากซีซั่นหนึ่งครับก็จะไป
ใช่ครับผม
กดดันทั้งเรื่องการแสดงมากกว่า
ใช่เพราะว่าตัวละครก็โตขึ้นแล้วก็ มันจะมีเรื่องความสัมพันธ์ที่ตัวละครทั้งสองตัวเนี่ยพออยู่ด้วยกันมานานบางทีมันจะมี character บางอย่างที่ คล้ายๆว่าธารเป็นไทป์บ้างไทป์เป็นธารบ้างอะไรอย่างนี้
ซึมซับ
ใช่
ผ่านไปแล้ว7 ปีคนดูจะได้เห็นอะไรบ้าง
<laughs>
หลายอย่างครับหลายอย่างเลย
ก็แบบโตแล้วเนอะ
ใช่
ทำอะไรได้หลายอย่าง
มี แปลกแปลกที่
เอ๊ะ เอ๊ะ อะไรแปลกที่
กินข้าวแปลก
ทำไมพูด
อ๋
ที่อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมพูดอย่างนั้นน่ะ
อ
กินข้าวไงหมายถึงอะไรอย่างงี้
หรอเราไปกินข้าวด้วยเหรอ
ไปเที่ยวอะไรอย่างงี้แปลกที่หน่อย
อ๋อ จะมี activity หลาย ๆ อย่างที่มากขึ้นครับผม
ครับ
แล้วก็จะมีแบบหลากหลายอารมณ์มากขึ้นมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอาจจะมีบางมุมที่เป็นเด็กมากขึ้นด้วย
อารมณ์อะไรที่เป็นผู้ใหญ่
อารมณ์ยังไงคะ
หลาย ๆอย่างหลายๆหลายๆอย่างหลายๆอย่าง
ความรับผิดชอบอืม
ความรับผิดชอบ ต้องถามพี่เมย์เลยเนี้ยพี่เมย์เขียน
โอ้ยจริงเหรอ
โยนโยนสุด
โยนมากอันนี้
พี่เมย์มันโหดขนาดไหนคะสำหรับเลิฟซีนซีซั่นนี้
เลิฟซีนซีซั่นนี้เอาเป็นว่ามีความผู้ใหญ่มากขึ้นดีกว่าค่ะ ใช้คำนี้
ไม่มีความ
การแลกนะ
ใสๆต่อไปมันต้องดุเดือดนะพี่เนาะ
การ คือการแลกน้ำแข็งนี่คือยังผู้ใหญ่ใช่ไหมครับพี่เมย์
อืม อ๋อ
โอ้โห
โอ้
เด็กไปเลย
เด็กเลยเหรอ
เด็กไปเลย เราจะมีความหลากหลายมากขึ้นค่ะ
ใช่ครับผมอย่างซีนอย่างคิวล่าสุดที่ไปถ่ายมาทุก
อืม
take คือต้องเติมลิปตลอด
เออ
เพราะว่าอะไรครับพี่มิว
ขอไปสิ
ปวดปากเหรอคะ
มันติดอยู่บนหน้าครับ
โอ้
เฮ้ย
เปลี่ยนลิปตลอดเลยอ่ะ
คือปรับเลยปรับแฉะเลยเหรอคะซีซั่นนี้
ใช่ปากหายตลอดเลยครับ
อืม
นี่คนเนี้ยไม่ยอม cut สักทีเนี่ยคนเนี้ย
โอ้
อ่ะพี่เมย์เขียนมาอย่างนี้แล้วพี่เม
อ่า
กับ
ก็ดีครับก็ตอนแรกก็ไม่ชินแต่ตอนนี้ก็เริ่มเข้าที่เข้าทางครับครับ
ผู้กำกับเขินค่ะแรก
ครับ
เออแอบเขินไปด้วยทำไมเราถึงไม่ยอม take ครับ เพราะว่ามันยังไม่ถึงใจเหรอ
ใช่ครับมันยังไม่ถึงครับ
เออ
ครับ
หรือว่า
อยาก
ไหลไปเรื่อยๆครับ
ครับมันไหลครับ อยากให้คนดูเห็นในจุดที่ถึงที่สุดครับครับ
ขนาดดูหน้างานยังฟินฟินฟินมากเลยใช่ไหมครับหน้างาน
รอดูดีกว่า ครับ
ซีซั่นแรกทำไว้ดีมากเราเตรียมรับมือกับกระแสซีซั่นสองยังไงบ้างพี่
ค่ะก็จริงๆแล้วอย่างที่ว่าค่ะว่าเรามีแรงกดดันเยอะมากๆเลยทั้งแบบว่าจากสิ่งที่เราทำไว้ตอนซีซั่นหนึ่งแล้วก็แบบว่าความคาดหวังจากแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็เลยบอกกับทีมว่าเอาเป็นว่าเราทำให้เต็มที่ที่สุดดีกว่า แล้วผลตอบรับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูผลด้วยกันค่ะ
ปีใหม่แล้วครับ
ครับ
เป็นยังไงคะแล้วเป็นตัวชง
โอ้ครับครับใช่ครับผมก็ได้รับบทเป็นตัวชงเหมือนเดิมครับ ก็เป็นตัวเพื่อนแล้วก็ได้รู้จักทุกๆคู่เลยดีกว่าครับผม เรียกว่าเป็นตัวเวรกรรม
รอบนี้ก็คือชงเข้มกว่าเดิมไหมครับ
โอ้ยเรียกได้ว่าบาริสต้าเลยฮะ
แล้วเราไม่มีเนื้อคู่กับเขาบ้างเหรอ
อันนี้ให้พี่เมย์ตอบดีกว่าครับผมเอ้ย
โอ้ยโยนโยน มือไม้อ่อนทันทีเลยก็จริงๆ เทคโนเนี่ยค่ะเขาจริงๆเขาก็มีคู่แต่ด้วยความที่เขาเป็นตัวตบตัวชงของเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเก็บเขาไว้เป็นความสนุกสนานในซีนในซีรีส์เราค่ะ อะไรนะคะเขาไม่น่าเหงาเนอะเหงาหรือเปล่า
ยังไงครับเนี่ย
อ่า
ไปถึงจากับเฟิร์นบ้างค่ะข้างหลัง
ช่วยครับ
อาจารย์เฟิร์นครับกดดันไหมครับเราครั้งแรก
เรื่องนี้ครั้งแรกเลย
ก็ ต่อไมค์ก่อน ครับ
มีใครเขาพี่เมย์เขียน
ครับ
โอ้โหตอนแรกในบทมันก็จะมีพอประมาณครับ แต่พอเข้าซีนจริงๆ หน้างาน โอ้โห มันเลยเถิด ใช่ครับมันก็มากกว่าที่เราคิดนิดหน่อยนะพี่เมย์ใช่ ใช่ครับ
หน้างานเพิ่มไม่หยุดเลยใช่ไหมครับพี่เมย์หรือยังไง
ใช่ครับผม
สุดยอดครับ
น่าแสดงโดนล่อซื้อเหรอครับ
ใช่แล้ว พี่เก้ก็จะปล่อยไหลปล่อยไหลชอบปล่อยไหลใช่ครับ
ปล่อยไหล
พอๆกับคู่พี่มิวพี่กัฟไหมครับ
ก็
เปื่อยทั้งตัว
โอ้โห ใช่ฮะ
อุ้ย
เอ้ย
แสดงว่าแต่ละคู่นี่เปื่อยแต่ละที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับ
มาคู่ต่อไปบ้าง
ครับ
ครับผมคู่เราเปื่อยจุดไหนครับ
พี่ไฮเปิดจุดไหน
ผมว่าเปื่อยทุกจุดเหมือนกันนะครับ ครับ ครับผม
อ่ะเป็นวายเป็นการเล่นซีรีส์วายครั้งแรกทั้งคู่ค่ะเป็นไง
ใช่ครับ ก็รู้สึกแบบ ก็อย่างที่บอกคือน้ำหนึ่งใหม่อีกครั้งหนึงเลยนะฮะ ใช่ครับ แล้วอย่างเติ้ลก็คือใหม่ใหม่มากกว่าผมอีก
เพราะว่าเหมือนอันนี้ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกเหมือนกันของผม แล้วก็ยิ่งเป็นซีรีส์วายด้วยก็ต้องทำการบ้านให้เยอะขึ้นครับ
ครับ
มีการส่องเลิฟซีนคู่อื่นไหมคะ
นี่ครับคู่ข้างหน้าเนี่ยครับ ปรึกษาอยู่ครับ พี่มิวกับกราฟครับผม
ได้ครูดีใช่ไหมคะ
ได้ครูดีครับ ใช่ไหมพี่
พี่เมย์ให้ซีนหน้างานบ่อยไหมครับพวกเรา
อะไรนะครับ อะไรนะครับ
โอ้โห
โอ้โห
คือพี่เมย์กับพี่ปิเก้นี่คือ tag team กันเลยครับ พี่เมย์สายเพิ่ม พี่ปิเก้สายปล่อยไหลครับ
ปล่อยไหล ยาว
ไม่ cut สักที
พออยู่ด้วยกันก็ยาวไปเรื่อย
จูบจริงเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ
ต้องเล่นจริงครับ
มุมกล้องไม่ต้องเลยเนาะ
ไม่ต้องเลย
ไอ้คู่อีกคู่ค่ะอีกคู่หนึ่งค่ะ
ต้องอ้อมต้องอ้อม
อ่ะน้องเต้นน้องโบ๊ทค่ะ
ระวังเอ้ยระวังมันอันนี้อ้อมอ้อมอันนี้อ้อมจากไหน
โบ๊ทค่ะมีคู่แล้วนะคะซีซั่นนี้
ไม่ต้อง
พี่เมย์
ข้ามไปแล้ว
ใจดีใช่ไหมคะ
โอเค
มีคู่ได้เลยแป๊บนึงนะเราไปก่อนอ่ะโบ๊ทครับซีซั่นนี้มีคู่แล้วเนาะ
ใช่ครับผม
ไม่เหงาแล้วเนาะครับ
ไม่เหงาแล้วครับซีซั่นที่แล้วก็ไม่เหงาครับ มีพี่มาอยู่เป็นเพื่อน ซีซั่นนี้ก็ไม่เหงาแล้ว
ดีไหมคะ
อะไรนะครับ
คู่ดีไหมคะ
ต้องดีสิครับนะ
ดีดีครับดี
ดี
ก็นี่มันก็เป็นเหมือนแบบเรื่องแรกของผมเหมือนกันครับ ก็ตื่นเต้นบ้างครับ แล้วก็มีช่วงแรกอาจจะตื่นกล้องบ้าง แต่ก็พอทำไปเรื่อยๆ แล้วรู้สึกว่าเริ่มทำงานได้คล่องขึ้นแล้วก็เข้าได้มากขึ้นกับโบ๊ทครับ
ใช่ ใช่ครับ ก็ดีครับ
ซีนเหมือนกันเลย
เลิฟซีนอาจจะแตกต่างจากคู่อื่นนิดๆอะไรอย่างนี้
แตกต่างไงอ่ะ
ไม่บอกดีกว่า
พี่เมย์ทำอย่างนี้เลยอ่ะ
แต่พี่เกนี่ชอบมีนอกจากปล่อยไหลจะมีเซอร์ไพรส์ให้เขาด้วย
เซอร์ไพรส์ตลอด
โบ๊ทโบ๊ททำแบบนี้สินอกบทอะไรอย่างเงี้ยไอเราก็โอเคได้
ได้ ซึ่ง
แต่น้องสองเลยค่ะ
ครับผมว่าไง
พูดถึงเรื่องนี้เลยค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ซีซั่นนี้ก็ยังเป็นคนปลอบประโลม เหมือนเดิมคล้ายซีซั่นหนึ่งครับ แต่ว่าซีซั่นนี้ก็จะมีคนในครอบครัวคนใหม่เข้ามาด้วยอีกคนนึงอะไรครับมีน้องชายอีกคนนึงเข้ามาครับ ก็รอดูในเรื่องละกันว่ายังไงครับผม
สุดท้ายให้มิวกับว่าพี่เมย์ฝากหน่อยค่ะ
แฟนคลับต้องเตรียมหมอนประมาณกี่ใบครับพี่เมย์คะ
เอาเป็นว่าทั้งบ้านดีกว่าค่ะ
ความฟินค่ะ
ค่ะก็ซีซั่นนี้เราก็เต็มที่เนอะเพราะฉะนั้นแล้วเราคิดว่าเราความฟินมันก็คงจะฟินเต็มที่ละค่ะแล้วก็พยายามสุดความสามารถค่ะ
พี่มิวจะได้ดูเมื่อไหร่คะซีรีส์เรื่องนี้
ได้ดูเมื่อไหร่นะครับพี่เมย์
เร็วๆนี้ทางช่องวัน 31 ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยังลงที่ช่องเดิมนะคะพี่
ใช่ค่ะช่องเดิมค่ะ เรายังบอกไม่ได้ค่ะ เอาไว้ว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้มีข่าวมาแน่นอนค่ะ
ไม่ได้ไหมว่าช่วงเดือนไหนพี่เมย์
เอาเป็นว่าเราอยู่ช่วงปลายปี แต่ช่วงปลายปีเดือนไหนนับเป็นอันไหนจะเป็นปลายปีเดี๋ยวเราดูกันค่ะว่าเดือนไหน
เป็นทางการอีกครั้ง
ใช่ใช่ค่ะ